สวัสดีครับพี่พบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับแน่นอนพบกับอาร์ตต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพาพี่ๆไปชมสุดหล่องานอีกคันหนึ่งคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ออฟโรดอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็สลับกันระหว่างสุลต่านกับออฟโรดนะพี่ๆเพื่อจะได้ไม่เบื่อนะมาดูหลายๆวิธีการตกแต่งรถกับอาร์ตนี่แหละนะ เพื่ออะไรเพื่อจะช่วยในเรื่องของการ ตัดสินใจกับการตกแต่งรถยนต์กับพี่ๆนั่นเองนะครับพี่ๆ ก่อนที่จะชมคลิปนี้อาร์ตฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตก่อนนะจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถยนต์ฟอร์ดแบบนี้นั่นเองครับมาพี่ๆมาชมกันเลยคันนี้คือในส่วนของตัว Everest นะเป็นตัวรุ่นพี่ใหญ่นะตัวท็อปเมื่อก่อนเป็นตัวท็อปสุดตัวนี้คือขับเคลื่อน4ล้อนะครับไทเทเนียมนะฮะ ราคาค่าตัวก็ 1,912,000 บาทนั่นเองไม่รวมค่าสีนะค่าสีอีก 12,000นะครับพี่ๆเพราะสีขาวเนี่ยเป็นสี Snowflake White นะครับจะมีค่าสีอีก 12,000 บาทเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนั่นเองนะขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับ ตกแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปชมทีละจุดเลยอันดับแรกที่บอกไปแล้วนะคันนี้คือสีขาวเพิ่มเงิน 12,000 กลายเป็น 1,920,000 กับ 4,000 บาทไม่เท่านั้นพี่ๆคันนี้เพิ่มในส่วนของตัวมิติการตกแต่งคือทำทรงแพนด้าซิ่งนะแพนด้าซิ่งแน่นอนครับคุมโทนด้วยสีขาวกับสีดำสีดำด้านบนก็ถูกเนรมิตด้วยการ wrap สติกเกอร์นะเกรด TPU เป็นเกรดที่ดีกว่า PET มาแล้วนะครับก็เพิ่มในเรื่องของอัตราความทนของแดดนะมูลนกสิ่งสกปรกหรือแม้แต่รอยขีดข่วนต่างๆก็จะอยู่กับเราได้นานมากขึ้นและสีขาวไม่ค่อยได้เห็นนะครับพี่ๆปกติอาจจะแนะนำให้กับพี่ๆที่เป็น FC สีดำนะแต่นี่ FC สีขาวครับอยากจะฉ่ำเหมือนกันครับสีขาวก็ฉ่ำได้ครับนี่ก็เป็นการ wrap สติกเกอร์เกรด TPU เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นเกรดที่ดีที่สุดอยู่แล้วอย่างที่อาร์ตบอกมันมีการ self healing ตัวเองได้ด้วยนะ ทำยังไงให้รถเราสะอาดและเงานะครับเวลาเช็ดรถเนี่ยไม่มีเส้นเป็นขนๆเป็นวงๆเวลามันโดนแสงสะท้อนนี่นะครับพี่ wrap ฟิล์มไปเลยครับอายุการใช้งานอย่างที่อาร์ตบอกครับ3-7 ปีทำไมต้อง 3-7 ปี 3 ปีก็เพราะว่าพี่จอดตากแดดแต่ถ้า 7 ปีพี่รักษารถดูแลความสะอาดและมีการในส่วนของตัวนี้อาร์ตมีบริการในเรื่องของเขาเรียกว่างานสปา นะครับพี่ๆเอาไปใช้งานแล้วนะ6 เดือนเข้ามาสปา1รอบหรือ3 เดือนเข้ามาสปา1รอบ เพื่อมาดูความละเอียดของตัวฟิล์มและลงน้ำยาเคลือบเงาให้เขาอีกรอบหนึ่ง เขาก็เลยอยู่กับเราได้ถึง7 ปีนั่นเองนะครับพี่ๆส่วนด้านหน้าเพิ่มมิติความหล่อให้กับตัวกระจังหน้าตัวเรนดอนนะครับเรนดอนปกติพี่เห็นเป็นสีแดงกับน้ำเงินใช่ไหมแต่อันนี้แน่นอนครับแพนด้าซิ่งนะก็ต้องมีแค่ two-tone คือขาวและดำก็ทำเป็นดำและขาวขาวและดำแบบนี้เลยนะพี่ก็ขึ้นอยู่กับพี่ชอบเลยนะครับสั่งมาได้เลยครับพี่เพราะอาร์ตไม่ได้เป็นคนทำนะอาร์ตก็ให้ช่างนั่นแหละเขาทำให้พี่สั่งผมมาผมสั่งช่างต่อนะเขาก็ทำให้เราอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นในเรื่องของการเนรมิตและรังสรรค์ด้วยความต้องการของพี่ๆ FC อยู่แล้วว่าพี่อยากได้แบบนี้น้องได้ไหมได้ครับพี่ไม่มีคำว่าไม่ได้นะสำหรับเซลล์อย่างเราเนี่ยที่เกษตรนวมินทร์มีแค่คำว่าได้อย่างเดียวนะครับพี่ๆ ไฟหน้าก็ C-Cam นะครับทำงานติดควบคู่กับตัว Daytime Running Light ที่ติดมากับตัวกระจังหน้าเป็นรูป3ขีดที่คล้ายๆกับเลขโรมันนั่นเองนะครับ ไฟหน้า Matrix LED ทำงานกันแบบความชาญฉลาด ส่วนสำหรับไฟหน้าที่เป็น Matrix ที่พี่ๆ บางท่านที่ไม่เคยมีความรู้ด้านนี้เลย เดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์ด้านบนเอาไว้ ให้พี่ๆได้ชมกันว่าไฟหน้าที่เป็น Matrix LED ทำงานแบบไหนทำงานยังไงนะครับ แปะด้านบนพี่แตะดูได้เลยนะครับ หรือจะให้เล่าให้ฟังก็แน่นอนครับ มันมีการ calibrate หาแสงเองได้ เลี้ยวตามพวงมาลัยพร้อมสว่างแบบ เหมือนผีหลอกนะ ไฟสูงไฟต่ำทำงานวิบวับวูบวาบกันแบบ ลองไปแตะดูครับพี่ๆ แล้วพี่จะเห็นว่ามันทำงานจริงๆ แล้วก็ป้องกันอาการแยงตาของเพื่อนร่วมทางได้ด้วยนะ บางท่านบอกไอ้น้องออฟโรดอย่างเงี้ยแยงตารถเก๋งข้างหน้าแน่นอน ถ้าพี่ไม่โหลดเตี้ยจนโหลดติดดินนะครับ ไม่มีแยงนะ เพราะว่าตัว ไฟของเขาเนี่ยส่องสว่างไปปุ๊บนะครับ สะท้อนกลับมาโดนตัว ADAS ที่อยู่ด้านบนเนี่ย ถ้ามันมีแววเข้ามาครับเขาจะกดไฟหน้าลงทันที นี่คือความฉลาดของรถยนต์ฟอร์ดนะครับ ไม่ได้โม้นะพี่ลองซื้อไปใช้ดูจริงๆนี่อาร์ตพูดจริงเลยนะฮะและส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีติดมาคือกล้อง 360 องศานะครับ ตอนนี้คือปี 2025 แล้วนะครับ ตัวกล้อง 360 องศาด้านหน้าเราจะไม่มีตัวฉีดน้ำให้พี่อยู่แล้วที่พี่บอกว่าเป็นตัว minor change ที่อาร์ตบอกพี่ไปตั้งแต่ท้ายปีที่ผ่านมานะครับ นี่คือปีใหม่แล้วนะครับ ก็นี่ครับ minor change ของปี 2025 รถที่เป็นรถใหม่ๆตอนนี้นะครับ จะมีการปรับบางส่วน แล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลที่บางท่านที่อยู่ดูในโลกโซเชียลที่ Ford เรียกรถเข้าไปอัปเดตข้อมูลตัวรถนั่นเองนะครับ เพื่อเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะพี่ไม่ใช่ว่าไปตัดอะไรออกไปเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้งานรถยนต์นั่นเองครับพี่ เขาเรียกว่าเพิ่มสเปคบางอย่างนะครับที่ทาง Ford เขาไม่ได้เปิดเผยข้อมูลออกมาแต่ให้ลูกค้าได้ใช้งานรถดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ด้านล่าง ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเรดาร์นะครับเรดาร์ตัวนี้ทำงานแบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go และรักษาระยะห่างรถคันด้านหน้าให้เรานะครับแต่รถคันนี้สูงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างทรงสุลต่านที่โหลดเตี้ยเนี่ยเมื่อเจอรถคันหน้าที่เป็นรถตู้ทึบและด้านหน้ารถตู้ทึบเราไม่เห็นว่าเป็นรถอะไรนะเมื่อถ้าเกิดว่ารถคันด้านหน้าเขาเบรกแบบกระทันหันคันหน้าก็กระทันหัน ถ้าเกิดว่าเราไม่รักษาระยะห่างนะครับแน่นอนครับเราอาจจะเบรกไม่ทัน แต่ตอนนี้มีแบบรักษาระยะห่างให้พี่ นะครับคันหน้าฉุกเฉินของเราก็เบรกทันที เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นและเพิ่มความปลอดภัยให้กับชีวิตและก็ทรัพย์สินของเราด้วยนะครับพี่เผื่อมีคนที่เรารักอยู่บนรถด้วยนะนี่เป็นไงรถยนต์ฟอร์ดใส่ใจขนาดไหนพี่ ด้านหน้าก็เพิ่มความหล่อด้วยด้านล่างนะครับใส่เป็นชุดสเกิร์ต ของตัว Victor เวอร์ชัน2นะครับตัวสเกิร์ตเราก็ wrap ฟิล์มใส่ให้ครบหมดเลยนะพี่ไม่ใช่ว่าเราจะ wrap แค่ตัวรถสเกิร์ตเราก็ดูแลให้นะครับด้านข้างเพิ่มความหล่อโดยการยกสูง 2 นิ้วด้วยชุดยกจาก Profender นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนปีกนกเพื่อเพิ่มในส่วนของตัวเขาเรียกว่าชดเชยดีกว่านะครับเรียกว่าชดเชยอัตราการสูญเสียของตัวหน้ายางที่เสียไปนะครับเพราะรถที่ออกจากโรงงานความสูงแบบ standard นะครับล้อมันจะปกติ แต่ถ้าพี่ยกรถขึ้นล้อมันก็จะเอียง นึกภาพเวลารถเรายกขึ้นมันก็จะเอียงอย่างนี้โหลดเตี้ยมันก็จะลงอย่างนี้นะครับมันก็จะกินยางนอกและกินยางใน อันนี้ก็เพื่อปรับตัวองศาของพื้นล้อให้มันสัมผัสกับพื้นแบบเต็มๆ เวลามุม toe in toe out เวลารถออกตัวมันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการกินหน้ายางนั่นเองนะฮะ ล้อแม็กเดิมก็ 20 แต่อันนี้เพิ่มความหล่อด้วยตัวล้อแม็กของ Lenso ตัว Jaeger Ventus นะครับเป็นขอบ 20 พร้อมลายเขากวางหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็รัดด้วยยางของตัว Toyota Open Country เป็นซีรีส์ใหญ่สุดคือ 305/55 R20 เป็นลายางออฟโรดนั่นเองนะพี่ๆด้านในเป็นไงฮะ คุมโทนเลย Panda ซิ่งมีระบบสุลต่านอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ใส่ชุดเบรก custom ของตัว 21Z นะ เป็นตัวนี้ก็คาลิเปอร์ 6 สูบนะครับทำสีดำ กลืนกันเลยนะครับ ถ้าไม่มองจริงก็จะไม่เห็นเลยนะ เพราะว่าล้อแม็กมัน ก้านวายมันถี่ก้านเขากวางล้อแม็ก ก้านนี้แล้วก็ใส่เบรกเข้าไปนะครับ ตัว 20 21Z นะสีดำแล้วก็ทำตัวหนังสือสีแดงพร้อมด้วยจาน high carbon นะครับ 405มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะ คิ้วซุ้มล้อก็ใส่เป็นของ Raptor นะครับเพื่อความหล่อแล้วก็ด้านข้างก็ฉ่ำเลย ไม่อยากจะ touch เลยไม่อยากจะจับเลย เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องขับไปส่งมอบแล้วนะครับสำหรับคันนี้สำหรับรถพี่ FC นะครับขอสงวนนามไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่า เรา นะ นิดนึงพี่บอกว่านิดนึงนิดนึงนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเป็นไฟ signature ของเขาอยู่แล้วนะครับเรา wrap เนี่ยเราก็ wrap เก็บให้หมดไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือว่าโคมไฟนะเพื่อป้องกันในพวกเศษหินเศษไม้อะไรต่างๆ ที่จะมาสัมผัสทำให้เรามีริ้วรอยได้ทำให้เราอยู่กับเราได้นานมากขึ้นฝาท้ายไฟฟ้า 100%นะครับด้านท้ายก็นี่ครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน1นะครับสำหรับตัวชุดสเกิร์ตท้ายเวอร์ชัน1ก็จะเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย3ก้อนติดกัน ตัวท่อพี่สามารถเลือกได้จะเป็นสี่เหลี่ยม infinity วงกลม หรือจะไม่เอาเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่พี่ชอบและอยากเลือกแบบไหนก็เลือกได้เลยนะฮะฝาท้ายเขาเป็นไฟฟ้า 100%แล้วก็กิมมิคของเขาเนาะเอเวอเรสต์ มุมฝั่งนี้เนี่ยพี่ตากล้องมาให้ลูกค้าดูหน่อย นี่ตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นรูปเมืองนะ เห็นที่ MSRT เขาก็มีนี่รูปเมือง นี่ครับขับรถออกจากเมืองไปปุ๊บก็จะไปเจอ mountain นี่ mountain นี่เป็นไงกิมมิคของเอเวอเรสต์หล่อๆเลย นะครับ โอเค และสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะรถยนต์ฟอร์ดหล่อๆแบบนี้ สามารถพูดคุยกับอาร์ตได้ที่อาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับ1-4 ปีซ้อนที่เบอร์ 0984516661 นะครับพูดคุยกันได้ หรือจะทักคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างก็ได้นะครับ มาพูดคุยกันในเรื่องของการซื้อรถออกรถหรือสงสัย ฟังก์ชันฟีเจอร์ใดๆนะครับพูดคุยกันได้นะครับสำหรับปี 2025 นี้ หรือจะมีในส่วนของตัวบางอย่างที่ลูกค้าบางท่านเพิ่งจะเอนใจมาอยากจะได้รถยนต์ฟอร์ดก็พูดคุยกันได้นะครับที่โชว์รูมพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขาย1 4 ปีซ้อนที่ตมที่ 71 นะครับตมด้านหน้านะครับมาพูดคุยกันได้ และอยู่ส่วนไหนในประเทศไทยก็ออกรถกับอาร์ตได้เช่นเดียวกันนะครับอาร์ตมีเจ้าหน้าที่ดูแลเอกสารให้พี่ถึงบ้านเลยนะครับเสร็จแล้วเรามาแต่งรถหล่อๆกันพี่อยากได้แบบไหนอาร์ตมีรูปแบบการตกแต่งมากกว่า 100 รูปแบบอยู่แล้วนะครับเลือกได้เลย พี่พลิกเลยอยากได้แบบไหนเลือกมาเลยนะครับสั่งอาร์ตมาอาร์ตไปสั่งต่อครับอาร์ตไม่ได้ทำเองนะอาร์ตให้ช่างทำให้ช่างเรามีฝีมือทุกคนนะครับมั่นใจได้เลยว่าปีที่แล้วที่ผ่านมาปี 2024 เราจำหน่ายไป 1,500 กว่าๆนะครับเกือบ 1,600 นะครับ1 ปีขายรถ 1,600 คันนะครับช่างเรามีความสามารถขนาดไหน พี่ๆสบายใจได้นะครับอย่าลืมครับพี่ๆอาร์ตฝากไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถยนต์ Ford แต่งหล่อๆแบบนี้และเพื่อช่วยในเรื่องของการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถยนต์ Ford กับอาร์ตนั่นเองนะครับพี่ๆฝากไว้ในอ้อมใจด้วยสำหรับรถยนต์หล่อๆคันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
Drink and then repeat. Do what you want when you're here with me.